ซุยดอสวัสดีตอนทดสอบครับพี่น้อง มายามหนูกันแล้ว อันนี้มาเบิ่งห้อยไว้ซื้อครับพี่น้อง ก็พอมีห้อยอยู่ได้ล่ะพี่น้อง ผมไม่ได้ใส่หนีดอก เฮ้ย ผม ใส่นอ หาเสือก โอ้ยนี่เสือกเสือกอะไรแก้บ่วงครับพี่น้อง เป็นหวัดนะจักหน่อยครับเพราะว่าหนาวโพดครับ จักเกียองศาโพดครับ แต่ว่าตอนนี้ โคตรหนาวเลยครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมไปถึงเหมือนผมใส่บ่วงรังแรกเดี๋ยวผมถ่ายมึงครับ ผมมาเจอ รังนกเก่าครับพี่น้อง มันใส่หนูครับนี่ครับแพ้ว น้อย บ่วงกะ อยู่ซื่อๆครับพี่น้องบ่มีห้อยหนูแลนส้นบ่มีหยังเลยครับ นะครับ หลังนึงครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ เฮ้ยเห็นบ่วงยังอยู่ซื่อๆอยู่ โอ้โหไม่มีรอยวิ่งชนนะครับ ผมมีห้อยแลนส้นครับ บ่วงอยู่ซื่อคือเก่าครับเดี๋ยวเขาเก็บกันครับ ครับนี่หลังหนึ่ง พุ่นหลังหนึ่งครับนี่แถว นี่หลังหนึ่งครับบ่มีห้อยถือสักหลังครับเดี๋ยวผมขอเก็บกันครับ นี่ครับหลังหนึ่งครับ
Not bad.
อยู่ซื่อๆคือเก่าครับพี่น้องบ่มีห้อยแลนซูนเลย บ่มีห้อยต่ำนะครับ พี่น้องนะครับคุยมันครับ หูดำๆนี่ครับ เดี๋ยวผมใส่แล้วหลังหนึ่ง
มันดินดินโอ้แบบ
ผมจำไว้นะผมใส่แล้วนี่ผมใส่นี้ ใกล้ๆคุยปากคุยผมไม่ได้ใส่นะครับ นี่ครับใส่นี่ครับหลังหนึ่ง ห้อยซูนบ่โอ้โหมันบ่ซูนนะพี่น้องหนูมันบ่ซูน พี่น้องครับ นี่ครับไม้พี่ครับ บ่วงอยู่ไสแล้วบัดทีนี้ แล้วขออนุญาตเปิดหาเบิ่งดีกันครับพี่น้อง บ่วงหลังนี้คือบ่เห็นว่ะ หรือว่ามันมันอาจจะเงียบนะครับอาจจะบ่ถึกหนูแล้วผมก็จำบ่อนมันบ่ได้แต่เห็นแผ่วอยู่ครับนี่แผ่วไว้นี่หาบ่เจอครับเดี๋ยวขอหากันครับ นี่ครับแผ่ว โอ้ยบ่วงอยู่ซื่ออยู่แม่งมันบ่แล่นบ่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินเสียงดินเลยครับอ่าเดี๋ยวเก็บหลังนี้ไว้ครับ พี่น้องครับหลังหนึ่งครับนี่ครับแผ่ว นี่รักมันอยู่นี่รักบ่วงครับพี่น้อง ตรงนี้บ่ได้ใส่ครับมันมีแต่ห้อยหนูมันโกยอยู่ครับแต่มันทางมันบ่งามมันไหนครับพี่น้องผมก็เลยบ่ได้ใส่ พี่น้องครับ แผ่ว เงียบครับพี่น้องโอ้โห จะว่าไปคือจังมันบ่ถือเลยว่าทางมันอยู่ด้านบนครับ ก็บ่รู้นะครับพี่น้อง อ้าวใส่ไป หนูมื้อนี้ท่านเคยได้จากโตครับแต่ห้อยมันหลายอีหลีมันมีโตงามรุ่นงามนี่ครับ ขณะที่เขามันก็สิออกไปทงไฮ่ทงนาครับเดี๋ยวค่อยไปหาใส่น้ำทงไฮ่ทงนาหนูมื้อนี้แล้วก็ออกไปครับ ออกไปใส่ง่ายก็อยู่พี่นะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเขาเก็บกันครับหลังนี้ พี่น้องครับนี่ไม้ครับ บ่วงอยู่พี่ ไม่มีรอยพานบ่วงครับพี่น้อง โอ้โหทางก่อสวยนิดนึง เหมือนจะไม่วิ่งแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับพี่น้อง วันนี้มาอยู่ห้าพันบ่วงครับนี่ไม้ครับ ขอเก็บกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ แผ่วอยู่พี่ครับ นี่ก็ห้อยทางวิ่งนะครับ นี่ห้อยมันหากินด้านบน มันหากินนะครับ ผมใส่ทางมันขึ้นนะครับ ทางมันขึ้นไปด้านบน ไม่ห้อยแดงขึ้นไปครับก็เลยใส่ไป ก็บอถือบ่มีห้อยส้น ต้องควายมันครับ ควายมันบักไง ควายมันบักไงนะครับพี่น้องโอ้โห โอ้โหมันมืดจังวะในโทรศัพท์ โอ้ยหนอมืดชิบหายเลยครับ นี่พี่น้องควายมัน ใหญ่ลงมาครับพี่น้องโอ้ยยังลึกเลย หนูใส่สวยนะพี่น้องนี่เบิ่งทรงเหรอ ทางมันออกไปทางไหนบ้างเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับแผ่วหนึ่ง บ่วงมันส่งมาอยู่ด้านเทิงหั่นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบ่วงด้านเทิงกันครับ ผู้นี้แผ่วหนึ่ง ผู้นี้หรือเปล่าวะเออผู้นี้แผ่วหนึ่งครับท่านี้ใส่สามหลังครับพี่น้อง ต่อไปหลังนี่ต่อครับ ตรงในพุ่นล่ะเดี๋ยวผมขอไปแหวกเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องครับหลังหนึ่งครับโอ้โหมองไปเห็นบ่วงนะครับบ่วงอยู่ซื่อๆผมมีห้อยแลนซน ไม่ห้อยพานบ่วงนะครับหนูนี่ คือส่งใส่กับดักครับเหยื่อเขาก็บ่ได้ผลต้องเป็นเหยื่อมันไปนี่เดี๋ยวลองลองเคยเหยื่อมันครับไม้นี่ เอาพี่น้องผมขอเก็บก่อนครับนี่ มาพี่น้องครับปลาหยานี่ เขาเอิ้นหยายังโมครับแต่ผม ผมเอิ้นว่าหยาถูกครับห้อยหนูบักคักเลยครับพี่น้อง หนูมันแลอยู่น้ำปลานี่แหละพี่น้องโอ้โหแบบ ห้อยมีแต่ห้อยอลังการครับ มันไม่กินครับมันไม่กินต้นต้นหญ้านี่ครับอันนี้ห้อยคนขุนนะครับ แล้วตอนนั้นผมลงทางไหนวะ ลงฝั่งนี้แหละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมขอลงดีๆกันครับอู้นี่อันนี้ห้อยผมยางครับ ครับแถว ครับผม ห้อยแอบเบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้งห้อยมันกินหญ้าถูกครับถ้าผมเอิ้นหญ้าถูกเลยครับ แล้วครับพี่น้องโอ้โหห้อยมันกัดห้อยมันกินไหมขี้มันก็ ก่อนใหญ่นี่อยู่เลยขี้มันกลางจอนะครับ นี่ห้อยมันกัดห้อยมันกินครับ ห้อยหลายแห้งครับ ห้อยไปหมดเลยครับนี่ก็ห้อยมัน โอ้โหเห็นห้อยช่องมันออกมาหรือเปล่าวะ เออห้อยช่องมันแหลน อือห้อยช่องกว้างมันออกมาเอออู้หุ่นเอออยากให้หุ่นแต่ข้าวมันกวางแห้งครับพี่น้องใส่บ่วงสิยากแห้ง นะครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งบ่วงหลังแรกครับแห่งหมาย ปลานี่ครับ บ่วงหลังแรกอะ อยู่ซื่อๆครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ หลังนี้กะ บอแลน โอ้โหห้อยกล้วยใหม่ๆครับ บ่วงหลังนี้เงียบปิดครับนี่แถว เงียบครับพี่น้อง โอ้โหเงียบเงียบ หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้อง เงียบปิดเหลือไปหลังหนึ่งหลังสุดท้ายแล้วครับ
พี่น้องหลังสุดท้ายอู้นี่ครับ
ถือครับพี่น้อง
คือคือครับคือครับเอ้าเอ้าแก้แก้อ๋อเดี๋ยวผมถือให้
ครับใช้บ่วงวะ เห็นตัวหนูบ่เห็นบ่วง
เห็นแต่เสือกบ่วง
ได้บ่วงวะ
นี่พี่น้องครับ
โอ้โหตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
จะหัวเรื่องหางครับพี่น้องจะหัวเรื่องหางผมขอสต็อปก่อนครับ
พี่น้องโอ้โหบักใหญ่ครับพี่น้อง บักใหญ่แห่งล่องสวนนะครับ ใส่จักเทือบ่เคยได้ครับพี่น้องโอ้โหได้ครั้งแรกนะครับ บ่ได้ใหญ่ดิสำหรับผมก็ต้มงามครับนี่ เบิ่งหัวไว้เลยครับหัวมีเลือดนะครับ ครับ โอ้ยบักใหญ่ครับพี่น้อง ขอให้บ่ติดเหลืองแล้วกันครับคลิปนี้ วันนี้ได้แต้มหนึงครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องโอ้โหจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม โอเคครับพอ ไผ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวให้เบิ่งวิวกันนะครับ นี่ครับอากาศใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับโอเคครับคลิปหน้าพอกันไหมครับครับผมเดี๋ยวมือกับวันจันทร์ผมก็ต้องไปเรียนแล้วครับเดี๋ยวหามือว่างให้ครับครับผมบ๊ายบายครับผม